ก็มวยนี้ค่ะ <laughs>
ทัวร์เราแล้วจ้า
ถึงแล้วจ้า เกาะแก้วพิสดาร มาถึงเราก็ต้องมาสแกนกันก่อนนะครับ 36.5 กราบสวัสดีครับ พบกับผมโก้เต๋า country boy นะครับ วันนี้ที่เห็นเปิดคลิปอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ เราอยู่ในเขตสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์นะฮะ เราจะทำกระตกกระตากเสียงวุ่นวายเสียงดังไม่ได้ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นทริปแรกนะฮะที่เราพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดกันนะครับ ที่เหลืออ่านเอาเองแล้วกันนะฮะ ก็อยู่บริเวณตรงข้ามกับแหลมพรหมเทพนะครับ ใครที่มาเที่ยวแหลมพรหมเทพจะเห็นเป็นเกาะเกาะหนึ่งแล้วก็จะเป็นรูปเจดีย์สีทองอยู่นั่นแหละครับ คือสถานที่ที่เราอยู่ แต่การเดินทางมาที่นี่เนี่ยเป็นว่าใกล้ที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นลาวัยเหมาเรือมากันหลายๆคนก็จะให้ค่าเรือถูกนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ เป็นสถานที่ค่อนข้างเงียบ แล้วก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะฮะที่มาที่นี่ พอยังนะพอขอพูดปกติอะตอนนี้แบบอึดอัดมากเลย แล้วแถมรู้สึกอุ่นๆด้วยเนี่ย พอเหยียบเขตอภัยทานเข้าแล้วรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายตัว
ร้อนเกินอ่ะ
ใช่ใช่รู้สึกมันแบบขัดจิตขัดใจอะมันแบบตอนนี้ไม่เป็นตัวเองเลยรู้สึกอึดอัดมากเลยนะขอเถอะไหว้ละโอเคสำนักสงฆ์เนี้ยเนี่ยที่ได้ทราบมาก็คือมีพระจำอยู่ 6 รูปนะครับ เป็นเขตอภัยทานห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิดนะครับ
สัตว์บกอ่ะ
สัตว์บกจับได้ครับเรียกหมาเรียกอะไรมาจับก็ได้แค่แหมมุกเก่งแล้วเราเนี่ยทำไมเนี่ยโอเคนี่ก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะเดี๋ยววันนี้เราจะพามาเที่ยวบนเกาะนี้แล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างข้างในนี้คือพระแก้วมรกตนะครับ อยู่ข้างหลังผมเองนะฮะก็เข้ามาสักการะมากราบไหว้กันได้ ก็บนเกาะแก้วพิสดารนี้ก็จะมี โต๊ะดำนะฮะโต๊ะดำแห่งเกาะแก้วพิสดารก็เป็นผู้นำ น่าจะเป็นผู้เผยแพร่ศาสนา อิสลามนะครับตรงนี้ก็เข้ามากราบไหว้กันได้ ฮะจะอยู่ข้างหลัง พระแก้วมรกตเราต้องเดินลงมานิดนึงนะครับผ่านมาไม่ได้สนใจอะไรก็จะไม่เห็นนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรอยพระพุทธบาท คือที่นี่เนี่ย ได้ข่าวมาว่าเป็นรอยพระพุทธบาทของจริงนะครับคือรอยเท้าพระพุทธเจ้าจริงๆเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นบทสวดสำหรับสักการะรอยพระพุทธบาทก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันว่ารอยพระพุทธบาทเป็นยังไงนะครับนี่คือรอยพระพุทธบาทนะครับ ใครที่มาก็จะโยนดอกไม้เอาไว้บนนี้ นี่คือรอยพระพุทธบาทนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเลยแต่บนหินก้อนนี้แหละถูกไหมครับก็น่าจะเป็นช่วงรอยตรงนี้ สาธุครับสาธุสาธุ ก็สำหรับประวัติรอยพระพุทธบาทนะครับเดี๋ยวผมตัดให้ดูแล้วกัน
ประวัติรอยพระพุทธบาทที่
ใกล้เกิน
5 ณ ริมฝั่งนำธานทีเกาะแก้วพิสดาร
ในหนังสือพุทธศาสนะ
ในหนังสือพุทธศาสนสวรรณภูมิใจความว่า
มีใจความว่า
ไปดูแบบจำลองรอยพระพุทธบาทนะครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องถอดรองเท้าร้อนมาก อ๋อ นู่นเป็นรอยจำลองนะครับ อันใหญ่เลย และนี่ก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะปลาก็มีทั้งปลาทั้งปูเลยแม้ตัวเล็กๆว่ายอยู่
ไหน
ทูหนัวทูหนัว ล้างมือกินนะกินให้ดูสิใหม่เจริญเจริญเงินทองไหลมาเทมา ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3นะครับคือค่อนข้างร้อนแต่ว่า ช่วงเย็นเนี่ยใครที่มาที่นี่ก็ถ้ามาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่ก็สวยอีกแบบนึงนะครับถ้าเราเห็นเนี่ยแหลมพรหมเทพใช่ไหมครับเป็นจุดที่ชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดในจังหวัดภูเก็ตนะฮะแต่อีกที่หนึ่งที่สวยก็คือบนเกาะแก้วพิสดารนะครับถ้าเรามองไปด้านหลังเห็นไหมฮะก็จะเป็นทิศทางเดียวกับแหลมพรหมเทพเลยเราสามารถดูพระอาทิตย์ตกที่นี่ได้แต่ว่าหลายคนก็ไม่ค่อยรู้หรือไม่ค่อยมากันเพราะว่ามันเดินทางลำบาก ที่นี่นอกจากจะมาเที่ยวมาชมสถานที่แล้วสามารถมานั่งปฏิบัติธรรมหรือพักผ่อนได้ด้วยถือว่าเป็น Holiday trip อีกครั้งหนึ่งโอเคฮะก็เดี๋ยวเราก็พักผ่อนตามอัธยาศัย เรื่อยๆนะครับก็อาจจะเดินเล่นถ่ายรูปมีนู่นมีนี่ให้ดูบ้างนะครับ นะฮะนี่คือ
ทำกับมือนะคะ
หลังจากเรามาไหว้พระ มาเดินเที่ยวชมรอยพระพุทธบาทแล้วเราก็มาปิกนิก
ไหนอะเลหอหนึ่งอะ
น่าทานมากค่ะ แม่ครัว
เห็นสีดำเหมือนกัน
present
นี่แฮมค่ะ อันนี้แฮม มันมีซาลามี่กับแฮมอ่ะ
เอาซาลามี่มาสิ
ที่ทำมัน หาเองเด้อ
เซรามี่คืออะไรอ่ะเซรามี่คืออะไรเหรอ
ที่มันเปรี้ยว
บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากนะครับ เงียบสงบคนไม่เยอะไม่พลุกพล่านเลยใครที่ชอบเงียบๆชอบอะไรแบบธรรมชาติ หรือว่าความสงบอะไรแบบนี้แนะนำเลยนะครับ ชวนกันมาสัก10-20 คนก็ได้ แล้วก็แยกกันไปเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดได้ แล้วแต่ใครชอบมุมไหนอะไรไง ก็จะไม่วุ่นวาย น้องแบ็ค นี่ตอนนี้ขนนิ่มจัง
เออนี่คนนี้
เหมือนกินแป้งอ่ะกินแป้งมาลูกฮะ
เอาปากขาว
มากินแป้งฮะ นี่ครับนี่คือจุดพระประธานนะฮะซึ่งบรรยากาศด้านบน วิวดีมาก ที่เราบอกว่าเราจะไปเดินดูเกาะฝั่งนู้นนะครับ คงจะไปไม่ได้นะครับเพราะตั้งแต่ทางขึ้นตรงนี้ไปเลยนะครับเป็นที่ของเอกชนถามหลวงพ่อกันแล้วแกว่าอย่าไปยุ่งของเขาอย่าเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวก็จะมีปัญหากับทางวัดเอาเป็นว่าเราไม่ไปนะครับต้องขออภัยด้วย ปลาเต็มเลย
มาเดี๋ยวกางเกงลูกเปียกสิจ๊ะ
เห็นไหม
ทุกคนเหรอฮะมีคนขี้เกียจถอดรองเท้าล่าสุดคือลงไปในทะเล
ผมกลัวมากเลยนะฮะไอปลาไอปลิงเนี่ย ทั้งที่มันไม่ทำอะไรแต่เรากลัวมาก
มาช้อน มาช้อน
โอ้ย ทั้งปลิงทั้งหอยเม่นยี่
อ๋อคน
ผมเอาเลย
แต่เขาเอาไปขาย
นะหุบในปากปิดมาแล้ว ปิดได้แค่นั้นเหรออ๋อนั่นเริ่มออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้ว
ขยับขยับ นี่ได้แล้วเนี่ย
ตัวเล็กอันนี้ตัวโอเคฮะบรรยากาศพระอาทิตย์ตก กำลังจะตกไม่ใช่พระอาทิตย์ตกนะฮะ หน้าก็จะมืดข้างหลังก็จะสว่าง นี่ก็ อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะตกหมด โอเคครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับทริปวันนี้พามาเที่ยวเกาะแก้วพิสดารนะครับ เป็นสำนักสงฆ์ที่บรรยากาศร่มรื่นมากสงบ แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่เราดูพระอาทิตย์ตกเนี่ยก็จะมี พี่บางท่านก็มานั่งสมาธินะครับ จริงๆเป็นจุดที่มาพักผ่อนหย่อนใจมานั่งสมาธิมาทำบุญอะไรครบวงจรเลยนะฮะเอาจริงๆว่าผมชอบมากๆเลยคือสงบด้วยบรรยากาศด้วยโอยน้องหมาเห่า โอเคครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โก้เต๋า country boy ด้วยนะครับสำหรับวันนี้โก้เต๋าขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า ไก่ที่นี่นอนอยู่บนต้นไม้ ไก่นะครับ นี่คือไก่ กำลังจะนอนแล้วบ๊ายบายนะเจ้าไก่ บรรยากาศตอนกลับนะฮะโอ้ยลมดีมากเลย